ถ้าหากว่าคุณติดตามผมมาตั้งแต่ผมเล่น Forza Horizon สี่ นะครับ คุณอาจจะได้เห็นผมเอารถจาก Need for Speed ภาคในตำนานมาเล่นให้ดูกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าภาคนี้ครับ Forza Horizon ห้า คลิปนี้ ผมจะไม่ได้เอามาแค่คันเดียว ผมเอามาถึง สาม คันเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจาก Underground หนึ่ง Underground สอง และ Most Wanted นะครับ แต่ว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยของรถอีก สอง คัน เดี๋ยววันนี้เรามาลุยไปพร้อมๆกัน สวัสดีมิตรรักแฟนกันทุกคนเลยครับ ผมเซนโซเซโคตรเท่โคตรอันตรายนะฮะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Forza Horizon ห้า นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีสมาชิกมาด้วย สอง คนนะครับ คนแรกคือเจ้าเกมนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่เจ้าเกมคายเวลี่เวลี่เหมือนของแลบเบียนะ อันนี้คือเจ้าเกม จี เก้าเก้า นะฮะ อีกคันหนึ่งทางฝั่งขวา Nissan สามห้าศูนย์ แซด นะครับ Sharp Shooter นะฮะ คนนี้บอกเลยว่าไม่ใช่มาเล่นๆนะครับเขาเป็นถึง pro player
Pro Player เกมแข่งรถ
เกมยิง
อ่า
ใช่ วันนี้ชวนเขามาแข่งรถไง ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างนะ
หาปืนอยู่หาปืนอยู่
โอ้โห เดี๋ยว นี่มันเกมแข่งรถจะหาปงหาปืนอะไรพกมาด้วยเหรอ
เกิดตามไม่ทันจะได้ยิงยางคันหน้าได้
เฮ้ย
ไม่มีใช่ไหมไม่มีเกมนี้
อ่า ใช่ใช่เกมนี้ไม่มีปืน มีแต่รถ มีรถ เออ เราต้องบอกเลยว่าสมาชิกทั้งสองคนนี้ไม่ใช่สมาชิกใหม่แต่อย่างใดนะครับ เขาแฝงตัว ไม่ใช่สิ เขาอยู่ในแก๊ง สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม ของเรามาตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตนะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาพูดถึงรถ สาม คันนี้กันดีกว่าว่าที่มาที่ไปมันเป็นมายังไงนะครับ เริ่มจากคันแรกเลย ซ้ายมือสุดนี่ Nissan GTR R สามสี่ มาจากภาคไหนนะเกม
มาจาก Underground ภาคแรกครับผม
อ่า Underground ภาคแรกนะ Underground ภาคแรกเนี่ย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่แบบว่าที่สุดของเด็กยุค สองพัน กันเลยทีเดียวนะ
มันเป็นภาคแรกที่แบบว่าเอาระบบโหมดแข่งทั้ง drift ทั้ง drag เข้ามามีการปรับแต่งรถหลายอย่าง
อ่า
ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพรถได้ตอนช่วงเกมออกมามันเป็นช่วงที่แบบว่ามีหนังเรื่อง Fast and Furious มา
คนดูหนังเรื่อง Fast and Furious เสร็จ เห็นเกมนี้เสร็จปุ๊บ โห แม่งกูต้องเล่นให้ได้ กูต้องเป็นแบบไบรอันโอคอนเนอร์แบบโดโดมินิกโทเรโตให้ได้เลยอย่างนั้นน่ะ พูดถึงภาคต่อมาที่เป็นตำนานเหมือนกันนะ นี่เลย คันสีเขียวๆ Nissan สามห้าศูนย์ แซด ชาร์ป present หน่อยสิ ยุคนั้นน่ะ มันมีอะไรดี
จุดเด่นก็น่าจะเป็นเรื่อง Open World ก็ระบบ Open World แล้วก็แต่งรถได้มากขึ้นนะ
อืม
อืมอย่างพวกในตรงในตัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ ในตัด
แล้วก็มีโหมดการแข่งที่มันเพิ่มขึ้นด้วย
อ่า ใช่ ก็อย่างบอกเวลาแต่งรถอย่างเงี้ย ไอ้ภาค Underground สอง เนี่ย มันก็จะแต่งได้มากขึ้นนะ อย่างสมมุติว่าสีของไอ้นีออน มันก็จะมีแบบ โอ้โห มีหลายสีมากขึ้นกว่าเดิม แถมมีแบบกระพริบด้วย แล้วก็มีล้อ spinner อันนี้นี่คือแบบขึ้นชื่อสุดๆเลย ก็คือแบบล้อหมุนได้ เออ ล้อหมุนได้ขณะที่รถกำลังจอดอยู่กับที่ มีแบบว่าพ่นควันในตัดออกมาเป็นสีๆ หลายอย่างเลยชุดแต่งที่แบบเพิ่มมากขึ้น แล้วก็โหมดแข่งขันก็จะมีอะไรนะ Underground League ที่แบบเหมือนไปแข่งกันในสนามด้วย ไม่ drop ลงไปจากภาคแรกเลย แล้วก็มาดูคันสุดท้าย คันสุดท้าย Need for Speed Most Wanted นะครับ ภาคนี้นะ อันนี้ก็คือพระเอกของภาคเป็น BMW M สาม GTR เป็นภาคที่ถัดมาจาก Need for Speed Underground สอง จะบอกว่าภาคนี้เนี่ย
ก่อนคาร์บอน
อ่า ภาคนี้เนี่ยตั้งแต่มันเปลี่ยนเจนเนี่ย มันเอาระบบตำรวจกลับมา ต้องไปหนีตำรวจครับ เรายังต้องบอกว่ามีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น เราต้องไปไต่เต้าสู้กับพวกไอ้แบ็คลิสลูกแก๊ง สิบห้า คนก่อนที่จะไปเจอกับบอส แล้วก็ไปขโมย เอ้ย ไปเอา บี เอ็ม ที่ถูกขโมยไปคืน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะเอารถทั้ง สาม คันนี้ไปลองแข่งด้วยกันในโหมดต่างๆดูแล้วกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
เอาเป็น street ไหม
Street เลย เออ โอ้โห ถ้างั้นเริ่มมาเราก็จัดกันที่ Street เลยแล้วกันนะ แข่งในเมืองต้องมา แต่แข่งในเมืองแบบศิวิไล รู้สึกว่าจะต้องไปหาใน Event Lab บอกเลยว่าชนเป็นชน
โอ้
เฮ้ย โอ้โหนี่ไง
บีเอ็มแรงจังเฮ้ยเรียบร้อย
ชนเป็นชน ชนจริงๆ แต่ไม่ได้ชนกันเอง เฮ้ย โอ้
โอ้
ใครวางยา
พี่ชาร์ป
อะไรเกิดอะไรขึ้น
จี ที อาร์ ของเอ็ดดี้ เอ้ย อุ้ย โค้งนี้ลืมไปได้ยังไง อ่า เรายิง anti-lag แบบรัวๆ
โอ้ยรถ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห ทำไมรถมันเยอะอย่างงี้วะ
ค่ำกลางคืนไม่นอนกันเหรอ
เออ ขับรถเล่นอยู่นั่นน่ะ มาแล้วตามมาแล้ว สามห้าศูนย์แซด คันนี้ของใครนะ ของใครในเกมวะ
พี่ชาร์ป
จำชื่อไม่ได้ มันชื่ออะไรวะ ลาเชลวะ
เอชเอล หรือเปล่า จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อืม
สมัยนั้นไม่ได้ ไม่ได้สนใจเรื่องเรื่อง
เออ
จำได้แต่รถ
เฮ้ยเอาจริงๆภาพจำเรา จำแค่ตัว บี เอ็ม นะ
อ๋อ บี เอ็มตัวตัว
เพราะว่าเพราะว่าอ่า เอ็ม สาม ที่ขับ M เซนขับอยู่
อ่า
เพราะว่ามันเหมือนเนื้อเรื่องมันเข้มข้นไงเราเราจะโฟกัสกับเนื้อเรื่องเยอะ
อ่าฮะ โอ้ย ขนาดนี้ มันมาจาก
รถแรงรถแรง
ตัวร้ายเลเซอร์ โห ทำไมดิฟสวย เฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วางยาวมาอีกแล้ว เฮ้ย เส้นชัย เส้นชัย เฮ้ย อย่าแรงกว่า เอา นึกว่าจบแล้ว
<laughs> โอ้
เข้าเส้นชัยให้เมื่อกี้
โอ้โห
<laughs>
ชุลมุนมาก เฮ้ย แล้วแบบ
พี่ที่ต้องเห็นจอผม <laughs> จอผมเป็นรถเป็นลอยข้ามหัวพี่
รถใครลอยเมื่อกี้ผ่าเข้าเส้นชัย
<laughs> โหแล้วดู แล้วแต่ละคนแม่งทำเวลาแบบใกล้เคียงกันมากเลยนะ โอ้โห
จะจะเบี่ยงออกซ้ายก็ไม่ได้เพราะพี่เซนชนรถ <laughs> เลยต้องวิ่งขึ้นบันได
<laughs> ไม่ที่พี่
รถลอย
ที่พี่ พี่นึกว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ ไอ้ checkpoint สุดท้ายแล้วแบบแม่งเข้าเส้นชัยแล้วไง พี่ก็เลยบอกไม่ทัน ไม่ทันบอกว่าหลบรถ โอเค มา เดี๋ยวต่อไปเราจะไป
รถลอย
เราจะไปแบบ event lab แล้วกันนะ event lab รอบนี้จะได้ดูเมืองที่แบบสีวิไลสีวิไลกว่านี้หน่อย ด่านเมื่อกี้ เราเล่นกันในเมืองที่มันบอกว่าโบราณไปนะ มันดูไม่เหมาะสมกับความเป็น Need for Speed Street ดิบเถื่อนนะ เราก็เลยต้องมาจัดกระดาษที่แบบมีนีออนนีออนนิดนึงนะ แล้วก็แบบดู modern เป็นเมืองที่แบบสีวิไลมากขึ้น และรอบนี้ ขอแบบจัดเต็มได้ปะวะ อยากโดนอัดแบบเน้นๆน่ะ โอ้โหทำไม
มาดิครับ
ทำไมรถพวกนายแรงกันจังวะ นี่เรา จี ที อาร์ นะเว้ย
ผมก็ จี ที อาร์ เหมือนกัน
เฮ้ย งั้นเราต้องมาแข่งกันแล้วแหละว่าใครจะเป็น จี ที อาร์ ตัวจริง แต่ตอนนี้คนที่ไม่ให้ จี ที อาร์ ไปนู่นแล้วอะ โห ซัดได้เป็นซัดนะ บอกไว้ก่อน ตานี้ไม่มีโกรธกันนะ โหด่าน ได้บรรยากาศแบบ underground จัดอะ
อืมเดี๋ยววันวาน
เราเลือกด่านได้แบบถูกใจมากอะ
ถูกตีม
นี่ถ้ามีตำรวจไล่นี่คือแบบ โอ้โห ใช่เลย สามภาครวมๆผสมกัน โอ๊ย โอ้โห อันนี้คือช่วยพี่ใช่ไหม
มันจะชนเขาให้เสียเสียหลักไปช่วย เป็น
โอ้โห
ลงแบบซอฟ
เรื่องบังเอิญพี่
โอ้
ลงแบบซอฟ
โอ๊ย โอ๊ย เสียหลักจริงอันนี้ อุ้ย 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 โอ้โห หนักเลย อ่ะ แล้วคู่แข่งเรา โอ้โห ไปดูซะแล้ว แย่งความเป็นจีที
เขาจะเสียหลัก
อาร์ กันใช่ไหม เอา ชนปักเฉย ไปนู่นแล้วว่ะสามห้าศูนย์น่ะ ทำไมภาค Underground สองเขามาแรงสุดเลยวะ
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นครับข้างหลังครับ
ป้าย
โอ้โอ้ยแรงเกินไปอีก
ป้าย
โอ้ยอันนี้ชนปักชนโง่เลยอันนี้ ไม่ชินรถ นี่ขนาดเล่นรอบที่สองยังรู้สึกไม่ชินรถเลย สามารถศูนย์ไปนู่นละเล่นอย่างเงียบเลย ลาเชลเขาไปนู่นแล้วอ่ะ
ต้องไปจ่ายตลาดต้องรีบหน่อย
อืม
ของลดราคา
โอ้ แรงไปอีก ถนนมันลื่น
ผมเจอเศษป้ายแล้วรถมันชนแล้วมันเลี้ยวตาม
<laughs> ใครวางไว้ก็ไม่รู้
ข้อเสียของรถเบานะ
อืม
อย่ามาโทษเรานะ เราเฉี่ยวไปสองทีเมื่อกี้ ไม่รู้ป้ายกระเด็นไปโดนใครป่ะ
อืม เห็นไหมรู้แล้วใครวางยา นี่มีต้นคริสต์มาสด้วยนะ ด่านเขาดู ทำมาบอกว่าเผื่อล่วงหน้าเลยเทศกาล ถ้าเขาใส่เพลงมาลายแครี่เข้ามาในเกมได้เขาคงใส่มาแล้วอ่ะ ท่าทีตามยากมาก
รถแรงเกิน
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ขับมาตั้งหลายรอบยังงงกับทางอยู่ดี
เอาน่าจะทันแล้วล่ะเนี่ย
เอ้า
น่าจะทันแล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
<laughs> ไม่รู้รถมันไม่ดีอะดิรถรถมันแย่
อะไร รถแย่อะไร
รถไม่แรงอะพี่
เออ
ไปดีเลี้ยวเองชนเองเฉยเลย
แรงกว่าชาวบ้านเขาเลยแล้วบอกแล้วรถรถไม่ดีเฉย
รถแม่งแย่ รถแม่งแย่มากเนี่ยเอาอีกแล้วชนอีกแล้วเนี่ยจะถึงเส้นชัยแล้ว
อืม อย่าโทษรถ อย่าโทษรถ
นี่แหละต้นเหตุทำให้เราแพ้สามารถศูนย์
มาแล้ว อ่า เราคือ จี ที อาร์ ของจริงนะฮะ มาครับ รอบนี้เราจะมาซัดกันบนภูเขาฮาโกเน่โทเกะนะฮะ เอ้ยตะวัน
แถวอเมริกา
เออ เหมือนอเมริกา ไม่รู้ว่าเราอยู่คนหน้าสุดเราได้เปรียบ ไอ้สองคันหลังน่าจะแซงเรายาก เราบล็อกไง บล็อกไม่ได้ โดนชน ลืมไปว่าชนกันได้เต็ม
นะ
limit โอ้โห
พี่บล็อกผมไม่ได้แต่เสาบล็อกผมได้
รถแรงเกินพวกนายเออ
อือ เอาละเอ้ย
สรุปบัมใช่ไหมไม่ไม่ได้
อ่ะเอา <laughs>
แต่จะโกงแล้วเนี่ยจะโกงแล้วเนี่ย
อะไรโกงอะไรโกงอะไรครับโกงอะไรครับ โอ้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 
จะโกงอีกแล้วเนี่ยโกง
เอ้ยเฮ้ยพี่ จี ที อาร์ มันต้องมีอยู่คันเดียวป่ะ
โอ้ย โอ้โห รอแล้วติดต้นไม้ เออใช่ จี ที อาร์ มันต้องมีคันเดียวแล้วต้องไม่ใช่ Nissan GTR
โอ้โห
อืมชนชน โหขับยากว่ะ
ดักยาวเหมือนกันนะโอ้
รถแม่งแรงโอ้ยแหกโค้งดีแล้วต้นไม้ช่วยเบรก อืม
มีแล้วก็ engine brake มีแต่ T brake
เอออันนี้ทีเบรกอืม เรียบร้อย
ยางร้อน
<laughs> สวยสวย เป็นการเบียดที่ดูเดือด
โอ้ย
บอกแล้วว่า จี ที อาร์ มันต้องมีคันเดียว
ยางร้อนแล้วคุมรถไม่ได้เวน
รอด้วย
อือ พอขับคันเดียวแล้วชิล อ่าขับคันเดียวแล้วชิลชิลไปเรื่อยๆชิลไปเรื่อยๆ
อย่าพลาดแล้วกัน
โอ้นี่ไงพลาดแล้วเบาๆ เฮ้ยทางตรงยาวทางตรงยาว มาแล้วมาแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทางตรงยาวจริงซัดกันเลยทุกคน ซัดกันเลยไม่ต้องเบรก ตรงนี้ไม่ต้องเบรกเลยเพื่อน เอาเลย
โอ้
<laughs> แอบเห็นคนแหกโค้ง
ตกไปแล้ว
เรียบร้อยลาก่อนนะจ๊ะบอกแล้วว่า จี ที อาร์ นั้นมีได้แค่คันเดียว
ไอ้คนโกงมันนำมาแล้วที่หนึ่ง
โกงอะไร
เห็นอันเยียบยนต์เบียดเราตกตกเขาไปเลยเมื่อกี้
เอ้า เป็นเรื่องปกติ
รถนายน้ำหนักเยอะนายบิวน้ำหนักมาชนเราใช่ป่ะ
ไม่ใช่เราไม่ได้บิวน้ำหนัก เราแค่เปลี่ยนยางสลิกมาแค่นั้นเอง
สลิกนี่เป็นอะไรกับอิวสลิก
ก็น่าจะเป็นญาติๆกันแหละอ่าบอมักสาวนุ่งยีนเหมือนกัน
สลิกสลิกเหมือนกันใช่ไหม
เออใช่สลิกสลิกไง อีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจของ Need for Speed Underground นั่นก็คือระบบ Drift นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องมา Drift โชว์ให้ทุกคนได้เห็นกันด้วยนะอ่ะเรียงตามลำดับภาคเลย Underground หนึ่ง Underground สอง แล้วก็ Most Wanted นะครับอ่าแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้เซตรถมาให้เป็นรถ drift เพราะฉะนั้นเอาตามมีตามเกิดแล้วกันได้แค่ไหนแค่นั้นถ้าเกิด fail แล้วก็คือ fail เลยก็ข้ามไปอีเวนต์ต่อไปเลยแล้วกันอ่ะพร้อมแล้วก็ออกลุย โอ้โหรถโคตรแรง โคตรแรง เอาเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
No.
โอ้โห ใช้ยางจากแอลทองคูณบอกเลยว่า ยึดติดเกาะถนนขั้นสุด ดิฟแทบไม่ไป
ดึงเบรกมืออย่างเดียว
ใช่
ช่างเอาช่างเอายางจีนมาใส่ถลายเลยเมื่อกี้
<laughs> คันนู้นเขายางจีน ไปได้อยู่ไปได้อยู่แต่ต้องดึงเบรกมือเยอะมาก
โอ้ย
เอาเรียบร้อยเปไปแล้ว
ยังยังโอ้ fail แล้ว
โอ๊ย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 จะ fail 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 ดิฟอีกนิดนึงเออเกือบเกือบเกือบ ดิฟดิลูกดิฟดิฟเออโอ้โหไม่ดิฟเลยอ่ะไม่ช่วยพ่อทำมาหากินเลย อืม ไม่ดิฟเลย ดิฟหน่อย โอ้ยโอ้ยหมุนขนาดนี
เฟ้ล
ยัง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 ได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว พระเจ้าให้โอกาสเรา เราต้องรีบต่อไป อือ พระเจ้ายังให้โอกาส ตอนนี้เหลือพี่คนเดียวใช่ไหมที่ยังไม่เฟล
ใช่ใช่
โอ้เอาเรื่องว่ะบีเอ็ม
รีบตามเฉย
บี เอ็ม ชนะทุกคัน โอ๊ะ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 กลับเข้าถนนก่อน เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ตอนนี้เราไม่กดดันเรื่องคะแนนนะเรากดดันเรื่องที่ว่าดิฟยังไงให้ลงไปถึงข้างล่างสุดให้ได้โดยที่ไม่เฟล ขอสักห้าแสนคะแนนก็ยังดีละ ดึงเบรกมือไม่พักเลย
ดึงเป็นเวทเลย
เออ ของจริงนี่ดึงขนาดนี้นี่หักแล้วมั้งเนี่ย โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ โห ห้าแสนกว่าแล้ว อีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียวอย่าเพิ่งเฟล อย่าเพิ่งเฟลลูก สวย โค้งสุดท้าย เกือบหลุด โอ้หกแสน เอาเรื่องว่ะสุดท้ายเราก็ต้องมาแข่งกันด้วยความเร็วอยู่ดีอะ เพราะว่าแบบแข่งกันด้วยฝีมือแข่งกันด้วย drift อะไรเงี้ยสุดท้ายก็สู้ บี เอ็ม เราไม่ได้อะ ของมันแน่อยู่แล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเห็นไหมแค่นี้ก็เห็นแล้วโธ่
ชวนคุยอีกแล้วเนี่ยโกงอีกแล้ว
เฮ้ย เราแค่โม้เฉยๆเฮ้ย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 ยังไงวะยังไงวะเฮ้ยโอ้โห
รถมันแรงรถมันแรงของจริง
ทำไมสามห้าศูนย์เฮ้ยเดี๋ยว ไปกันหมดเลยอะ
<laughs>
เฮ้ยโอ้โห
ลืมลืมใส่เครื่องมาหรือเปล่า
แล้ว
slipstream slipstream ตามไม่ทันโอ้โหไม่น่าโม้เลยกู
มาไป บอกแล้วพี่ จี ที อาร์ มีแค่คันเดียว
มาแพ้ตอนจบเฉย
จี ที อาร์ ของผมจะไม่เครื่อง อาร์ บี จะเป็นเครื่อง แปด ลิตร วี สิบ <laughs> แค่นั้นเอง
โอ้โห โอ้โหยัดอะไรมาวะเนี่ย
เพราะว่าโกงไงโกงนายโกงเมื่อกี้ก็แอบให้ช่างเอายางจีนมาใส่รถเรา
เฮ้ยขนาดรถเรายังยางเกาหลีเลย
ยี่ห้ออะไรเราหลีคุกคุกอะไรวะ
ยี่ห้อกุ๊กกุ๊กปกติเขามีแต่แฮนแฮนแฮนกุ๊กไม่ใช่เหรออันนี้กุ๊กกุ๊กยี่ห้อกุ๊กกุ๊ก
ไม่ใช่โคเรคิง
กุ๊กกุ๊ก
โอเคครับผมวันนี้เราก็มาแข่งรถในตำนาน Need for Speed เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายจูบจูบ
เออ